วันนี้ทำน้ำพริกกะปินะคะ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นนอกจากมะเขือพวง กะปินี่เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้เยอะแล้วมันจะเหม็น จะเอาไปย่างไฟห่อใบตองหรือใบข่าย่างไฟก็ได้ค่ะ กระเทียมเนี่ยเวลาคุณซื้อมาเนี่ย คุณต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วปอกเปลือกให้เหลือเปลือกบ้างเปลือกมันจะหอม ล้างหลายๆน้ำเพราะบางทีเขาพ่นยา หรือมันมีเชื้อรานะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้างอีกนะคะ วันนี้ก็จะมีใช้มะเขือพวงที่ขี้หนูสวนเก็บจากที่ต้นนะคะ แล้วก็จะมีส้มจี๊ดหรือน้ำมะนาว แล้วก็ใช้ส้มเขียวหวานนะคะ ถ้าเผื่อมันไม่เค็มก็ใช้น้ำปลาช่วยค่ะ น้ำปลายี่ห้อนี้ไม่เค็มนะคะ เก็บไว้เป็นปีก็ไม่ตกผลึกค่ะ ของจังหวัดตราด เท่าที่กินมายี่ห้อเนี้ยดีที่สุดค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยจืด กรุงเทพก็จะมีขายที่มองตาเช่นะคะ ผักเราจะใช้นึ่งทั้งหมดนะคะ เราพยายามเลี่ยงน้ำมันเลี่ยงน้ำพริกกะปิเนี่ยนะคะ เราก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ตำให้มันเข้าละเอียดเข้ากันแล้วก็คลุกทิ้งไว้ค่ะตำกะปิกระเทียมแล้วก็คลุกทิ้งไว้ค่ะ เพื่อให้กระเทียมเนี่ยไปดับกลิ่นของกะปิก็กินกะปิจะได้ไม่ได้แรงนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่คนสมัยโบราณเขาสอนมาค่ะ บางคนไม่เชื่อ อย่างพริกน้ำปลาเหมือนกันบอกให้บีบมะนาวราดไว้ก่อนก็ไม่เชื่อ แต่คนเขาดิฉันเคยมีประสบการณ์นะคะ ไปอยู่พระศรีมหาโพธิ์ทำน้ำปลาพริกให้เจ้าหน้าที่กินคนไข้กินเนี่ย ดิฉันก็บีบมะนาวราดคลุกทิ้งไว้ตำพริกตำกระเทียมตำหั่นพริกใส่ แล้วจะซอยหอมซอยกระเทียมก็ได้ค่ะ แล้วก็บีบมะนาวราดทิ้งไว้แล้วค่อยมาเอาน้ำตาลกับน้ำปลาละลายมาเติมทีหลังนะคะ หรือจะฝานมะนาวบางๆลอยหน้าก็ได้ มันจะหอมแล้วก็ดูสดใสแล้วก็รสชาติอร่อย แล้วก็จะอยู่ได้นานนะคะ ถ้าเผื่อเราส่วนมากเขาจะตำเสร็จหั่นพริกใส่ก็เอาน้ำปลาใส่น้ำตาลใส่ แล้วมาใส่มะนาวทีหลังนะคะ อันนั้นจะไม่หอมค่ะ แต่บอกใครก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ว่าศึกษาแล้วก็ได้จากผู้รู้สมัยโบราณ ผู้ที่เขาทำงานแบบตาม ในวังหรือคนเฒ่าคนแก่นะคะ แม้แต่ คุณหญิงชั้นคุณป้าดิฉันก็เคยไปอยู่ก็ได้เคล็ดลับจากท่านมากมายอะค่ะ เราก็หมัก กะปิกับกระเทียมที่ตำแล้วนั่นไว้ก็เอามะเขือพวงลงบุบนะคะ แล้วก็เอาน้ำส้มมะนาวหรือน้ำส้มจี๊ดเนี่ยราดค่ะ ราดแล้วก็คลุกทิ้งไว้ มะเขือพวงแทนที่เขาจะดำเขาก็จะไม่ดำนะคะ เดี๋ยวเขาจะสดใส ไม่ดำนะคะ เห็นไหมคะ สีก็จะสดใสขึ้น แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูสวนลง แต่อย่าตำละเอียดนะคะ บุบเผื่อคนที่ไม่กินเผ็ดจะได้กินได้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็คลุกทิ้งไว้นะคะ คลุกทิ้งไว้ ตอนนี้ก็เติมส้มมะนาวราดไปค่ะ คลุกทิ้งไว้ นะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ อันนี้จะทำให้น้ำพริกมีกลิ่นหอม แล้วก็จะอยู่ได้นาน เพราะถ้าเผื่อคุณไม่บีบมะนาวราดพริกกับมะเขือพวงก็จะดำไม่น่ากินนะคะ อันนี้เขาจะสดใสแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ ก็ เอาน้ำตาลละลาย แล้วก็เอา น้ำส้มเขียวหวานใส่ นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปผสมกับน้ำพริกที่เราตำไว้ค่ะ แล้วหมักไว้สักครู่แล้วเราก็ตักไปผสมกันได้นะคะ ไปผสมในน้ำพริกค่ะ แล้วเดี๋ยวก็คนชิมรส คุณพ่อเคยสอนบอกว่า อย่าทำเป็นอวดรู้อวดดี ถ้าคนเขาจะหมั่นไส้เขาจะไม่สอน ทำเป็นว่า ฉันโง่ไม่รู้ แล้วก็สนใจ แล้วเราก็จะได้เคล็ดลับความรู้มากมาย คนที่อวดรู้อวดดีเขาบอกของดีๆให้แล้วไม่เอาอ่ะ พ่อบอกว่าทำเป็นอวดรู้อวดดี ก็จะไม่ได้อะไรเลย นั่นคือคนโง่ แต่คนที่ทำเป็นโง่ แต่ว่า สิ่งดีก็เอาไปทำเป็นครู สิ่งไม่ดีก็อย่าทำ นั่นนะคะ คนฉลาดเราจะได้ความรู้มากมาย ดิฉันก็จะเป็นคนที่ถูกอบรมมา ฉะนั้นก็จะเป็นเงี้ยถึงได้มีเคล็ดลับมากมาย ใครเขาทำอร่อยก็ไปดูเขา ถามเขา เขาไม่บอกก็ยืนดูเฉยๆ เดี๋ยวเราก็รู้ค่ะ แล้วเราก็รีบมาทำ อันนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งของคนจันทบุรีตราดระยองนะคะ ถ้าเผื่อเขามีไข่ปูเนี่ย อันนี้ปูไข่ปูดำนะคะ มันจะสีแดงหน่อย ไข่ปูม้ามันจะสีจาง เขาต้มสุกแล้วเขาก็จะมาตำแบบเป็นเม็ดทรายอย่าให้ละเอียดนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ไปในน้ำพริกกะปิ คอยดูนะคะ น้ำพริกกะปิสีซีด เดี๋ยวเราใส่ไข่ปูไป แล้วเราก็คน เห็นไหมคะ มันก็จะน่ากิน แล้วก็จะมีรสมันๆ หรือไม่ก็ใส่กุ้งแห้งค่ะ ใส่กุ้งแห้งบุบนั่นไป อันนี้พอดีมันมีเหลืออยู่ ก็เลยเอามาใส่ มีมากก็ใส่มากนะคะ แล้วมันจะอร่อยค่ะ แล้วจะผัดเห็ดหูหนูสดนะคะ กับไข่นะคะ อันนี้เราใช้ไข่เป็ดจะสีแดงธรรมชาติอะค่ะ ไข่ทุ่ง เวลาเราไปเลือกไข่เนี่ย ไอ้ผิวของไข่เนี่ย ต้องด้านนะคะ อย่ามัน เพราะถ้าเผื่อมันเนี่ยไข่เก่า แล้วเราก็ส่องดู เห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีฟองอากาศ ถ้าเผื่อฟองอากาศน้อย ก็แสดงว่าไข่ใหม่ เราส่องอย่างเงี้ยค่ะ ส่องไปโดนแสง แล้วมันจะเห็นค่ะ นะคะ ถ้าเผื่อฟองเยอะก็ไข่เก่านะคะ แล้วพอต่อยมาเนี่ย ไข่แดงจะตั้งครึ่งเป็นครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นูนๆค่ะ ถ้าเผื่อต่อยมาแล้วแตกหรือแบนราบไปนั่นไข่เก่านะคะ ตีไข่ค่ะ เวลาตีไปข้างเดียวกันนะคะ ไม่งั้นถ้าเผื่อเราตีกลับข้างเนี่ย เราตีอย่างเงี้ยอากาศมันจะเข้าไปมันจะมีออกซิเจน ถ้าเผื่อเราตีกลับข้างเนี่ยออกซิเจนมันก็จะหนีไปนะคะ มันจะไม่นุ่ม แล้วเราก็ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึง บีบมะนาวเข้าไปนิดนึงค่ะ มันจะทำให้นุ่มนวลนะคะ หรืออาจจะเติมน้ำนิดนึงก็ได้ พอร้อนค่ะ แล้วก็เอาไข่ที่ตีไว้ลงนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ พอไข่เริ่มแข็งตัวนิดหน่อย ก็ค่อยเอาเห็ดหูหนูเนี่ยใส่ค่ะอ้าวไฟดับนะคะ ก็เอาเห็ดหูหนูเนี่ยลงใส่ค่ะ แล้วเราก็ตลบกลับนะคะ อย่าเอาเห็ดหูหนูลงไปใส่ในไข่นะคะ มันจะไม่น่ากิน ถ้าเผื่อเราทำให้ไข่พอสุกก่อนแล้วใส่นะคะ มันจะทำให้ไข่เนี่ยไม่จับเห็ดหูหนูมาก แล้วมันก็จะทำให้น่ากินค่ะ การที่เราเอาไข่ตีๆแล้วก็ใส่เข้าไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้ ไข่เป็นก้อนแยก ทั่วๆกับเห็ดหูหนูไม่จับเห็ดหูหนู ถ้าเผื่อเราเอาตีแล้วเอาเห็ดหูหนูใส่ลงไปเนี่ย มันก็ จะไม่สวยค่ะ มันจะไม่มีก้อนไข่อย่างนี้ ลืมบอกไปว่าเห็ดหูหนูเนี่ยต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็เกิดไว้ให้แห้ง นะคะ เพราะเขาก็บอกว่าเขาก็มีฉีดยานะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ น้ำพริกกะปิเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกินกับปลาทอดก็ได้ ปลาย่างก็ได้ค่ะ เรา กินกับ เห็ดหูหนูผัดใส่ไข่หรือดอกอัญชัน หรือผักมะเขือยาวชุบไข่ก็ได้ค่ะ มันไม่ตายตัวนะคะอาหารเนี่ยแล้วแต่จะดัดแปลงดิฉันเป็นคนที่ชอบพัฒนาแล้วก็ไม่ค่อยหยุดอยู่กับที่ อาจารย์บอกเธอแก่แล้วไฟแรงจัง ฉันจะเป็นคนกินข้าวมื้อหนึ่งเนี่ย ตักไว้เลย1 ทัพพีพอเราตักเยอะเราก็เดี๋ยวก็เติมอีกค่ะ ถ้าเผื่อ1 ทัพพีแล้วไม่อิ่มนะคะ ดิฉันก็จะกิน ผัก กับข้าวเล่นอย่างพวกแกงส้มผักน้ำพริกเนี้ยก็กินพวกนี้เล่นพยายามกินข้าวน้อยๆหน่อย จะเติมอย่างเก่งที่สุดก็ไม่เกิน2 ทัพพี เพราะว่า เราใช้แรงงานน้อยละ อย่างตอนนี้สูง155เนี่ย ก็เอาส่วน สูง105ลบมันก็จะเหลือน้ำหนักมาตรฐานบวก3ลบ3ค่ะฉะนั้นน่ะเรากินข้าวเยอะมันก็ไปแปลงเป็นไขมัน แปลง อยู่ตามร่างกายนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระวังค่ะเราจะรักษารูปร่างได้แล้วสุขภาพก็ดีนะคะ ลองทำตามนะคะ เรากินแบบนักโภชนาการค่ะถ้าเผื่อใครอยากรู้ปัญหาว่ากินอะไรยังไงได้เท่าไหร่หรือปรึกษาน้ำหนักมากเกินไปยินดีนะคะดิฉันยินดีให้คำปรึกษาดิฉันเป็นนักโภชนาการค่ะเคยประจำอยู่ตามโรงพยาบาลหลายแห่งพระปกเกล้าจันทบุรีโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลประสาท หลายแห่งค่ะ แล้วก็สอนนักเรียนนักพยาบาลนักศึกษาค่ะ ที่ลูกผักหวานนะคะกินกับน้ำพริกผัก เห็นไข่ปูไหมคะ ถ้าเผื่อ มีปัญหาอะไรหรือสงสัย ถามได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ